เราแล้วยัง
เออเล่นไปก่อน
ขอเดชะพระองค์ท่าน
เป็นยังไงบ้างวะ
หญิงที่ชื่อพระกาวลีมีจริงภูพิงก็มีจริงไหมอะ
จริงเหรอวะ
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้น พวกมึงอย่าอยู่ช้าสั่งทหารทุกคนกูจะตีกาทองทัพบุกไปเยือนภูพิงนคร
ไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้พะยะค่ะ
ทำไมวะ
พระองค์ท่านจะไปหาผู้หญิงยกกองทัพไปสี่เหล่าทัพ
ถูก
เขาจะแต่งงานกับพระองค์เหรอ คิดบ้างสิ
เออใช่
คิดบ้างไอ้สิบหายจะตบเอ้ย
เออเออเออขอบใจมึงมาก แล้วต้องทำยังไงเนี่ย
มึงเป็นพระองค์พระมหากษัตริย์ได้ไงเนี่ย
ทำไม
แกะกล่องสบู่ได้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยก็เรียกว่าจับฉลาก
เจ้ากูนี่หน้าแหลมมันแหลมปลาดุกเลยนะ
มึงก็เปรียบนะ
<laughs> เราต้องไปยังไง
พระองค์ท่านเราต้องไปกับไม่กี่คน เพื่อจะไปดูผู้หญิงคนนั้นว่าสวยหรือเปล่า
เออ
เราต้องมีธงประจำชาติของเรานำทัพไปด้วย
มึงพูดก็มีเหตุผล
ใช่
มึงไปนำธงประจำชาติมา
เดี๋ยวก้าวหม่อมฉันไปเอาธงก่อน
มีให้อ้นคนเดียวเราไปแบบกองกิตติยศจะสมศักดิ์ศรีมากกว่าฝ่าบาท
ทำไมได้อ้นแย่โอ้ย ไอ้อ้นอะไรเนี่ย
เอ้า ธงประจำชาติเราไง
นี่ธงประจำชาติเราเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่แหละชาติหมาหาจิก
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
เอ้า สีธงเราไง
มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
นี่ธงเรา
โอ๊ย
ฮะ
ไม่ใช่ธงหรอก
อะไรอ่ะ
เออ
เนี่ยเสื้อใน
อันไหนเสื้อใน
เนี่ย
ไอ้บัตรซับ
มึงตบกูทำไมอ่ะ
ต่อไปนี้เป็นต้นไปมึงอย่าเรียกเสื้อในนะ
อะไรวะ
ทำไมเรียกไม่ได้อ่ะ
เขาออกกฎมาแล้วใครเรียกเสื้อในติดคุกเจ็ดปีจับปรับเจ็ดพันเลยนะมึง
เฮ้ยโอ๊ตกูไม่รู้มาก่อนเลย
เออ
เอ้าแล้วถ้าเรียกเสื้อในไม่ได้ต้องเรียกอะไรล่ะ
เอาให้เรียกหมวกนม
เฮ้ยโอ๊ตและอย่างสมมติกางเกงในอ่ะ
เกงในผู้ชายเหรอ
เออ
เกงในผู้ชายห้ามเรียกเกงในผู้ชาย
เรียกไม่ได้
โดนติดคุกตลอดชีวิตเลยนะมึงโอ้โห
โอ้โหคดีร้ายแรงเลยเหรอวะ
เออ
ไม่เรียกกางเกงในแล้วเรียกว่าอะไร
เขาเรียกผ้าห่อหำ จำไว้
เออ
ทั้งหมดแถวตรง ก่อนที่จะเดินทางไปครั้งนี้ เราต้องนำธงประจำชาติของเราไป เข้าใจไหม
เออ เข้าใจแล้วเอาไปทางนู้นสิ
ก็ถามว่าเข้าใจไหมล่ะ
เขียวเหลือเกิน
มึงหันได้แต่ธงไม่ต้องมา
ก็รู้แล้วเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
พระองค์ท่านพร้อมไหมพี่
โอ้ยกูกูผอมแล้วอ้นไม่ต้องมาใกล้ขนาดนี้หรอก
ทั้งหมดแถวตรง เตรียมตัวร้องเพลงธงชาติของเรา เออนี่คือ คอดี
เชิญเสด็จ
เออนี่คือโอ้ ดี เออ ดิ โอ้ดักขา เออเดี๋ยวเขา
โอ้ ย
ร้องขยักขย่อนจังวะ
จะร้องยาวทำไมเราเอาสั้นๆพอ
นี่ยังไม่ถึงท่องฮุกเลยนะ
โอ้โหเอาแค่นี้พอ
เอามีดนตรีไปด้วยดีกว่า
อ่ะ
มิวสิกมา 文星ยังบังติงจงบังสิงนังบังติงยังบังติงยังยังยังกงหงบังติงยังบังติงยังบังติงยังบังติงเจ้าบังติงยังบังติงยังเฮ้ยโนบอดี้ดาโกดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังติงยังบังติงยังกงยังบังติงยังเฮ้ยดาวเด็กโอเคกะเออเออนี่ก็นี่ก็โอเคนี่มันอีก โอ้นี่ก็บึ้งเฮ้ยได้หรอก
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหจะถึงเมืองวันไหนเนี่ย
เอาก็เดินกันไปแล้วเนี่ย
ไปเลย
ทั้งหมดตายหัน เฮงดังมังดังคงเก่งจังกังบังดิงจงหงเอ็งจังบังยิงยงบังดิกาโกฮาฮือฮาดิกาโบเฮดาบ้านลียกฮาจิบาจิ
โอ้ย